วันนี้ ได้มาทำบุญที่วัดหนองจับเต่านะครับ หนองจับเต่า อยู่ที่ชลบุรี อันนี้ มาไหว้บูชาพญาเต่าเรือน เป็นวัดที่สวยมากเพิ่งสร้าง กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้าง กำลังต้องการ กำลังศรัทธาของ คนไทยให้มาช่วยกัน บอกเลยที่นี่ไม่ได้รับทัวร์ไม่ได้รับทัวร์จีนไม่ได้รับอะไรเลย สร้างตามกำลังศรัทธาของประชาชน จะทำบุญก็ไม่ต้องมาทำบุญเป็นเงินซื้อกระเบื้องซื้อปูนซื้ออะไรมาได้เลยทางวัด ต้องการแบบนั้นมากกว่าให้มาช่วยกันทำบุญสร้าง วิหารสร้างโบสถ์สร้าง ต่างๆเดี๋ยวจะมีสร้างพระเจ้าตากสินองค์ใหญ่ด้วย อันนี้พญาเต่าเรือนไหว้บูชาลอดท้องเต่า ลอดท้องพญาเต่าเรือนให้มีโชค สวยมาก อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันไม่รู้ว่าเรียกกูไม่กล้าพูดกลัว เรียกผิด น่าจะเป็นพญาเต่าทั้งหลาย แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรยังไง เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์ เดี๋ยวลอดท้องพญาเต่าเรือนก่อน นี้นะครับ อ่ะจะเดินลอดท้องพญาเต่าเรือนเข้าไป เมื่อกี้ปิดทองไหว้อธิษฐานขอพรแล้ว แล้วก็มาเมื่อกี้ก็ปิดทองลูกนิมิต ของโบสถ์หลังใหม่ที่กำลังสร้าง โบสถ์หลังนี้ที่เห็นนี้คือกำลังสร้างอยู่ ก็มาปิดทองลูกนิมิตกัน อันนี้วิหารพระมงคลโชค พระประธาน ทอง ปิดทอง เมื่อกี้มาถวายสังฆทานแล้ว อันนี้น่าจะเป็น เหมือนเป็นปีนักษัตรต่างๆเลย น่าจะใช่ ยังสร้างไม่เสร็จ น่าจะเป็นนักษัตรต่างๆประจำปีเกิด อันนี้น่าจะเป็นปีของผม ปีหมู อ่าครับ เดี๋ยวจะไปไหว้พระทำบุญต่อแล้ว นี่ก็ รีวิวกันสั้นๆพอประมาณ แต่บอกเลยเป็นวัดที่สวย น่ามาทำบุญมาก อยู่ช่วงที่กำลังก่อสร้างด้วย กำลังต้องการจิตศรัทธา ไม่จำเป็นต้องบริจาคเงินทองเยอะๆ อยากทำบุญถวายปูนถวายกระเบื้อง ซื้อปูนซื้อกระเบื้องเข้ามาได้เลย ได้คุยกับหลวงพี่เมื่อกี้ หลวงพี่ท่านแนะนำแบบนั้นเลย ต้องการให้เป็นการสร้างของ กำลังศรัทธาของประชาชนมากกว่า ใครอยากทำบุญเป็นเงินก็ใส่ตู้บริจาคน้ำไฟไป สบายใจกว่า โอเคครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ